สวัสดีครับพี่น้องทางฝั่งลาวบองโอนกัมพูชีแล้วก็ต่างๆประเทศน้ำด้วยครับผมพบกับปะมีกินแซ่บช่องปะมี Channel นะครับนี่เลย <laughs> ผัดผักบุ้งไฟแดงกินกับน้ำพริกกะปิครับผมแล้วก็มีดอกสโนผัดน้ำมันน้ำ ปลาทูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับลุยเลย <laughs> โอ้โหนี่เลยนะครับผม ผักบุ้งไฟแดงเจอกับ ดอกสโนผัดน้ำมันนะครับผม อืม ปลาทูทอดนี่เลยข้าวเจ้านะครับผมพอดีออกไปไหนก็บ่ได้ ไปตลาดก็บ่มีขายติดโควิด อย่างนั้นก็อาหารแบบบานๆเลยนะครับผมนี่ <laughs> โอเค come to eat together all my friend. This one you see the the para and also the fish frying. อืม อืมไปอย่างเงี้ย อืมสับ อืม โอ้โห เนื้อแน่นเลยครับผมนี่ <laughs> อืม อันนี้ผักผัดนะครับผม เราก็ตักใส่ไปเลย อันนี้ผักบุ้งไฟแดงโอ้โห สุดยอดเลยครับผมอาหารแบบบานๆเนาะ น้ำพริก เยอะครับผม ผัดผักบุ้งไฟแดง ดอกสโนเวลาผัดน้ำมันอย่างนี้นะครับผม แซ่บเลยครับผม ก็ปลาทูใส่ไปเลย เอาผักบุ้งหน่อย แซ่บ อื้อหือ สุดยอดเลยครับ แต่ ผักบุ้งไฟแดงนี่สุดยอดเลยนะครับผม <laughs> เมนูนี้มักเลยนะครับผมเอาแบบอาหารแบบบานๆเนาะแต่ อืมแซ่บ อือหือ อื้อหือนี่เลยใส่ปลาทู อื้อหือ ผัดผักบุ้งหมดแล้ว นี่เลยครับผม <laughs> หมดแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ